ประมาณ ประมาณตรงนี้ วันนี้ มาดูกัน มาดูว่ามันจะกัดอีกไหม หมายเดิมโอ้ถูกเฮ้ยดึง หมายเดิม มาดูว่ากล้องใจอยู่หลายวันแล้ว เดี๋ยวถ้าหมายนี้ไม่กัด ไปหมายต่อไปพูดไม่ไกลกันนะ <coughs> ไปเจอมาไอ้หนุ่ม ไป คำนักกัดกัดแล้วโอ้โหโดนโอ้โหไม้เด้ คำนักกัด กัดแล้ว โอ้ไม้เด้ คำนักกัดกัดแล้วโอ้โหโดนโอ้โหไม้เด้โอ้โห ไม้ตัวใหญ่ เฮ้ยรีบเดือดรีบ รีบมารีบมารีบมา รีบมารีบมาติดติด โอ้โหไม้เดียวเลย โอ้โห อืม โอ้ โอ้โหดำเมี่ยม ใส่โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะมาขึ้นมาก่อน โอ้โหไม้เดียว ไม้เดียว มาเทียบกับล้อรถหน่อยอืม อือหือ ดำเมี่ยมเลยน้ำมันสีดำครับดู โอ้ตัวนี้น่าจะประมาณ ครึ่งกิโลน่าจะได้ ครึ่งโล หลายวัน หลายทีแล้วเองเนี่ย อือหือ ไม้เดียวโอ้ โหเลือด โอ้โหเซ็นเซอร์ก่อน โอเคมาปลดก่อน เป็นไปได้วะ ตีปุ๊บกัดปุ๊บแล้วก็โดนเลยเว้ย อืม เบ็ดเดียวครับ อ่าโอ้โหเลือดเต็มเลย ไป ไปล้างก่อน ไปล้างก่อนไปล้างก่อน มุมกล้องเห็นไหมไม่รู้ มุมกล้องผมมันต่ำไปเฮ้ยมันสูงไป โอ้โห ใต้ต้นนั้นเลยครับ แอบอยู่ใต้ต้นนั้น ล้างก่อนล้างก่อน ไซส์ก็ อืม เดี๋ยวเยอะนะ เดี๋ยวไปลองชั่งดูตัวนี้ ผมว่าน่าจะประมาณ สี่ขีดหรือห้าขีดครึ่งโลได้ โอ้ไป เดี๋ยวเราไปหมายต่อไปกันดีกว่า หมายนี้ ทีเดียวโดนก็เจ๋วแล้ว